อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีท่านท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาถามผ่านแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชีว่าเขาเนี่ยกำลังจะเข้าสู่วงการบัญชี
ค่ะ
ก็คือจะไปเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยแหละครับ ก็เลยมาถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการอบรมต่อไลเซนส์เป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยก็คืออบรมความรู้ทางด้านบัญชีแบบต่อเนื่องของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาเก็บชั่วโมงกันอย่างไร เพราะว่าเขาเห็นว่าผมเนี่ยเป็นผู้ที่อบรมเก็บชั่วโมงด้วยก็เลยเข้ามาถามผม
ค่ะ
คือเขาเคยดูคลิปวิดีโอการอบรมออนไลน์ของผมอะ
ค่ะ
เขาก็เลยมาถามไหนคุณเจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยฮะปัจจุบันคือปีห้าเจ็ดนี้เนี่ยเขาเก็บชั่วโมงอบรมความรู้ทางด้านบัญชีต่อเนื่องกันยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะต้องเก็บชั่วโมงนะคะให้ครบยี่สิบเจ็ดชั่วโมงสามปี
สามปีต้องเก็บยี่สิบเจ็ดชั่วโมง
ค่ะ สามปีต้องเก็บยี่สิบเจ็ดชั่วโมงแต่คือจะต้องมีชั่วโมงบัญชีเนี่ยอย่างน้อยปีละหกชั่วโมง
อืม
ค่ะ
ถูกบล็อกเอาไว้เลยว่าหนึ่งปีต้องมีความรู้ทางด้านบัญชีที่อบรมไปเนี่ยอย่างน้อยหกชั่วโมง
ค่ะ
จะมากกว่านั้นก็ได้
มากกว่านั้นก็ได้
อันนี้คือเงื่อนไขของปีห้าเจ็ดปีนี้
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้ก็คือช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่ผู้ที่อยู่ในวงการบัญชีมักจะเข้ามาอบรมสูงสุด
ค่ะ
ในในหนึ่งรอบปีเนี่ยช่วงสามเดือนสุดท้ายจะมาอบรมกันเยอะมากเลย
อือฮึ
นะฮะดังนั้นใครที่อยู่ในวงการบัญชีก็ควรจะต้องเตรียมตัวแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่ได้อบรมก็ต้องรีบขวนขวายหาที่อบรมแล้วซึ่งปัจจุบันการอบรมออนไลน์นี่ก็เป็นการอบรมที่สะดวกง่าย
ค่ะ อือฮึ
ทันใจ
ค่ะ
โอเคนะฮะคราวนี้พอมาถึงปีห้าแปดมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างฮะการอบรมเหมือนเดิมไหมปีห้าแปด
ไม่ค่ะก็จะเก็บชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นเขา fix มาเลยนะคะว่าปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเก็บชั่วโมงเนี่ยสิบสองชั่วโมง
จากเดิมเนี่ยบัญชีหกชั่วโมง
จากเดิม หกชั่วโมง
ปัจจุบันนี้ให้อบรมสิบสองชั่วโมงแล้ว
ให้อบรมสิบสองชั่วโมง
โดยในสิบสองชั่วโมงนี้ให้หกชั่วโมงเนี่ยต้องเป็นบัญชี
ใช่ค่ะยังคงมีบัญชีหกชั่วโมงเหมือนเดิม
อ่ายังคงมีบัญชีหกชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ว่าหนึ่งปีเนี่ยต้องได้สิบสองชั่วโมง
ค่ะ ต้องได้สิบสองชั่วโมงก็คือเป็นอย่างอื่นอีก
แล้ว เป็นอื่นๆอีก
นะคะ
อีกหกชั่วโมง
อีกหกชั่วโมง
หรืออาจจะเป็นอื่นๆอีกสักห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้แต่ต้องมีบัญชีอย่างน้อยหกชั่วโมง
ค่ะ หกชั่วโมง
คือต่อปี
ต่อปี
คือเขาดูเป็นปีต่อปีเลย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นปีที่สองเนี่ยคุณก็ต้องอบรมอีกสิบสองชั่วโมง
อือฮึ
และจะต้องเป็นบัญชีอย่างน้อยหกชั่วโมง
ค่ะ
ปีที่สามก็อบรมสิบสองชั่วโมงเป็นบัญชีอย่างน้อยหกชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วสามปีก็คือสามสิบหกชั่วโมง
ค่ะ
ในขณะที่การอบรมแบบเดิม
อือฮึ
สาม ปีคือ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ปี ห้าแปด นี่ สาม ปีคือ สามสิบหก ชั่วโมง ดังนั้นก็หมายความว่านักบัญชีก็จะมีความรู้ที่เข้มข้นมากกว่าจากเดิม
อือฮึจะต้อง
เพราะมีการอบรมมากขึ้น
มากขึ้น
แล้วก็มีต้นทุนที่จะต้องจ่ายค่าอบรมสูงขึ้นด้วย
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะลดต้นทุนตรงนี้ในการอบรมก็อย่าลืมมา
อบรมออนไลน์
อบรมออนไลน์กับกับเรานะฮะ
กับเรา
ผมก็จะมีหลักสูตรที่จะมาให้การอบรมเนี่ย
อือฮึ
เยอะขึ้นเลยปัจจุบันนี้เร่งทำอยู่หลายๆหลักสูตรแล้ว ก็จะมีความรู้ที่หลากหลายเลยที่ผมจะเอามาเป็นการอบรมออนไลน์ แล้วก็มีต้นทุนแค่เพียงวิชาละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
และในอนาคตเนี่ยก็จะมีการสร้างหลักสูตรขึ้นมาใหม่ก็คือหลักสูตรติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยที่สามารถเอามาอบรมต่อไลเซนส์การเป็นผู้ทำบัญชีได้ด้วย
อือฮึเก็บ ชั่วโมง ซี พี ดี ได้อ่ะฮะ
เอ่อเก็บชั่วโมง ซี พี ได้ด้วยก็คือเหมือนคุณป๊อกเด้งอ่ะ คือ
อือฮึ
เด้งแรกก็คือคุณเนี่ยได้ชั่วโมงของ ซี พี ดี แล้ว
ค่ะ
แถมคุณยังได้มีความรู้ทางด้าน
ที เอ
ที เอ เพื่อจะไปเตรียมตัวสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรอีกก็ได้สองต่อเลยนะฮะ
ค่ะ
ฟังตรงนี้แล้วก็อย่าลืมมา
อบรมกับเรานะคะ
อบรมกับผมนะฮะ